มีทุกสีทุกลายนะครับ จักเอาไว้เย็บคุ้นอย่างเดียวนะครับ การรีดต่อสลับแบบลายแบบนี้นะครับใช้เครื่องจักรโน่นนะครับ นี่ ไม่มีรอยเย็บเลยนะครับยกเว้นคุ้นนะครับไอ้ที่หยักๆถึงจะมีรอยเย็บนะครับนอกนั้นใช้เครื่องจักรรีดต่อให้เลยนะครับ แข็งแรงถาวรทนทานครับ ไม่ว่าเกรดไหนก็รีดด้วยเครื่องจักรให้นะครับ เกรด A เกรด B เกรด C ครับ รีดด้วยเครื่องจักรให้เลยครับทุกตัวนะครับ ถูกกว่าดีกว่าแน่นอนครับ เหล็กใช้เป็นเหล็กกาวาไนท์แท้นะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับ เกรด A นะครับ เกรด B ก็ใช้เหล็กซุปซิงค์นะครับ รับประกันหกเดือนกับหนึ่งปีนะครับ คนละเกรดนะครับ